แบบ 2กระปุกแบบนี้เลยอยู่ในแพ็กเกจแม่แอฟสวยมากเหมาะที่สุดแล้วที่สำคัญ
โปรใหญ่ประจำปี Dr.JiLL นะคะคำแนะนำท้ายคลิปนี้นะคะ
1 ปีน้องเข้ามาครั้งเดียวค่ะ ถ้าไม่รีบจับจองสินค้าก็คือหมดนะคะ เราเจอปัญหากันทุกปีว่าของไม่พอขายนะคะ ผิวนุ่มผิวออร่าต้องคู่นี้แหละค่ะ รีบกดตอนนี้นะคะ ไม่งั้นหมดด้วยนะ
นี้นะครับ2ขวดเหลือ 1,290 บาทเท่านั้นนะครับ ห้าม
ปกติเนี่ย 4,580 นี่ แต่คุณได้ในราคาเพียงแค่1,290 บาทเท่านั้น และอยู่ในกล่องสวยๆ แบบนี้ คุณแอฟทักษอรด้วยนะคะ 7 วันนะ คุณจะรู้สึกถึงความตื้นของริ้วรอยต่างๆ มากขึ้นนะคะ เพราะผิวมันจะดูอิ่มฟูขึ้นมาเลยค่ะ ครบ 1 เดือนนะคะ ริ้วรอยต่างๆ บนใบหน้าจะตื้นขึ้นอย่างชัดเจน
เอาให้ดูอย่างนี้เลยป้ายกันอย่างนี้นะให้เห็นกันอย่างนี้เลยนะพอทาไปปุ๊บนะคุณจะเย็นๆนะเย็นๆที่ผิวเลยนะคะแล้วก็ทาเช้าเย็นต่อเนื่องกันนะคะ
เทียบกันดูความตึงของข้อมือเห็นไหมมันฟูขึ้นมาอย่างเงี้ยสองกระปุกแบบนี้ 1,290 บาท
แบบนี้ที่สำคัญแพ็กเกจสวย แพ็คคู่แบบนี้นะคะ เพียง 1,290 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาพิเศษสุดๆเลยค่ะ อันนี้นะคะแอฟว่าเหมาะมากๆเลยสำหรับซื้อตุนนะละกันสำหรับแอฟนะต้องใช้คำว่าซื้อตุน ซื้อตุนไว้ใช้เองเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าราคาคุ้มค่าขนาดนี้นะคะ แล้วก็ดีมากๆเลยเพราะแพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบนี้ซื้อเป็นของขวัญได้เลยค่ะ รับรองว่าถูกใจผู้รับทุกคนค่ะ
จ่ายแค่ 1,290 บาทมีอยู่จริง บางคนอาจจะเคยเจอโปรแบบ
1ขวดจาก2,000กว่าบาทเหลือ1,200
วันนี้ได้ 2 ขวดแบบนี้แล้วอยู่ในแพ็กเกจที่น่ารักมากแม่ข้างตรงนี้เป็นในแพ็ค <gasps> ฉันรู้ว่าเธออยากได้หน้านี้คือพี่โอใช่ไหมจ๊ะ รีบกดนะคะ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัด ตัวนี้จะเน้นเรื่องของความชุ่มชื้นเหมาะกับผิวคนไทยนะคะฝ้ากระจุดด่างดำความกระจ่างใสให้น้องคู่นี้เลย ถ้าของไม่ดีจริงอยู่ได้ไม่ถึง 11 ปีแน่นอนค่ะ แล้วขายเป็นตัวแรกและตัวเดียวมาตั้งหลายปีเลยนะแม่นะ เอาไป 2 ขวด
สวัสดีค่ะ โปรใหญ่ประจำปี Dr.JiLL นะคะ ปีหนึ่งจะจัดขึ้นครั้งเดียวนะคะ รอบนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษ สินค้าจะผลิตล็อตใหญ่เป็นแค่ครั้งเดียวนะคะ ปัญหาที่มีคือสินค้าจะหมด แล้วก็ลูกค้าอย่าพลาดโปรโมชั่นนี้นะคะ ตกเฉลี่ย 1 ขวดเพียงแค่ 645 บาท ที่สำคัญได้ใช้ของแท้ด้วย เดี๋ยวนี้มีสินค้าปลอมของจีนก็มีนะคะ สินค้าไม่ได้มาตรฐานไงเราต้องระมัดระวังในการเลือกซื้อสินค้านะ ดังนั้นเลือกซื้อ Dr.JiLL อะ สินค้าเขาผลิตมาปีเนี้ยครบรอบ 11 ปีแล้ว แล้วก็เป็นสินค้าปลอดภัยผ่านอย.มีเลขที่จดแจ้งนะคะ โรงงานได้มาตรฐานสูงเป็นเซรั่มคุณหมอ ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวนะคะ ถ้าเป็นตัวเซรั่มก็จะมี 3 สกัดระดับโลกนะคะ ที่ลูกค้าใช้มาอย่างยาวนานใช่ไหม แล้วตอนนี้ก็จะเป็นตัว Dr.JiLL Advanced Cream รุ่นใหม่พัฒนาสูตรก็เป็นผลงานวิจัยเช่นเดียวกันนะคะ มาต่อยอดก็คือช่วยทำให้ผิวลูกค้าดีขึ้นเหมาะกับคนลูกค้าวัย 40 ปีเป็นต้นไปนะคะ และลูกค้าได้โอกาสเนี้ยได้ใช้เป็นโปรคู่อะลูกค้าจะได้ประหยัดแล้วก็ได้ลองใช้ถึงทั้งเซรั่มหรือว่าครีมไปใช้ควบคู่กันจะได้ส่งผลได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ตัว Advanced Cream เป็นกระปุกเนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับ ฟื้นฟูเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาริ้วรอยแล้วก็ผิวชุ่มชื้นผิวกระจ่างใสได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ทั้งเซรั่มหรือทั้งครีมเนี่ยขนาด 30 ml เท่ากันนะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าก่อนนอน ผิวแห้งผิวมันผิวผสมผิวแพ้ง่ายผิวจะสารสลอยคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่ให้นมบุตรก็สามารถใช้ได้นะคะ คือปกติทั้งปี1ขวดอยู่ที่ประมาณ 990 บาท ซึ่งโปรนี้จะเป็นโปรที่ลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็สุดคุ้มมากนะคะ เบนแนะนำให้นับเป็นแพ็คนะคะ 1 แพ็ค 2 ขวดเท่ากับ 1,290 บาท ตกเฉลี่ยเพียงแค่ 645 บาท ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเซรั่มหรือครีมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สินค้าจะผลิตท้ายๆปี 2024 หมดอายุปี 2027 นะคะ เก็บไว้ได้ยาวนานมาก ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวนะคะ ไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ผิวที่มีปัญหาต่างๆนะคะ ช่วย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวกระจ่างใส ลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำด้วยโดยตรงนะคะ ที่สำคัญคืออ่อนโยนต่อผิวไม่ระคายเคืองผิว อีกหนึ่งเซตที่เบนแนะนำก็ลูกค้าอาจจะสั่งเป็น Dr.JiLL Advanced Serum 1แพ็ค2ขวด ควบคู่กับ Dr.JiLL Advanced Cream 1แพ็ค2กระปุก เช่นเดียวกันก็จะเป็นเซต 2,580 บาท เท่ากับเซต2แพ็ค4ขวด ลูกค้าสามารถจับคู่พ่วงกันได้นะคะ เพราะโปรนี้มันจะลดเกิน 80 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว เพราะเป็นโปรสัมมนาคุณให้กับลูกค้าประจำที่อุดหนุน Dr.JiLL ที่เป็นดูแลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย ซื้อตุนซื้อฝากใช้ได้ทั้งครอบครัวนะคะ หรือถ้าลูกค้าจะชอบเป็นเซรั่มก็เป็น Dr.JiLL เซรั่ม2แพ็คก็ได้ 4 ขวดก็คือ 2,580 บาท หรือชอบเป็น Dr.JiLL Advanced Cream ก็เป็นเซต2แพ็ค4กระปุกก็ได้ 2,580 บาท เช่นเดียวกันนะคะ 3แพ็ค6ขวดอยู่ที่ 3,870 บาท 4แพ็ค8ขวดอยู่ที่ 5,160 บาท 5แพ็ค10ขวดอยู่ที่ 6,400 บาทนะคะ สินค้าหมดอายุปี 2027 เป็น Limited Edition รอบพิเศษนะคะ เดี๋ยวเบนจะเลื่อนรับยอด Dr.JiLL Advanced Serum แล้วก็ Dr.JiLL Advanced Cream เพิ่มเติมในวันนี้นะคะ สิ่งสำคัญได้ใช้ของแท้ไม่ต้องกลัวของปลอม แล้วก็ดูแลหลังการขายนะคะ แล้วก็มีของแถมเพิ่มเติมให้ด้วยนะ ปรึกษาสั่งซื้อก็ Line benzzey23 081-453-023 นะคะ แล้วก็สินค้ามันมีจำนวนจำกัดในรอบพิเศษนี้หมดแล้วหมดเลยนะ ลูกค้าประจำอย่าพลาดโปรโมชั่นนี้นะคะ ตกเฉลี่ยเป็นแค่ 1 ขวด 645 บาท